ยายติ๋วนำหาต้นไม้ไม้ด่างพี่น้องต้นกล้วยด่าง ยังบ่ทันได้พ้อเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้มีงานยายติ๋วก็เลยเข้ามาเบิ่ง
Wasserspeichernde Pflanzen über das schwimmt. Das fängt ja schon mal an. Kakteendünger hilft Wunder. Ja, Kakteendünger, Kakteendünger. Es gibt mittlerweile auch Spezialdünger für Wüstenrosen, da ist aber exakt dasselbe drin. Also das könnt ihr euch wirklich sparen. Ja, aber ein bisschen Kakteendünger hilft für die Winter. Ja, sehr gerne.
Wie groß werden die denn?
Das wächst sehr langsam. Ne? Und es geht ja im Endeffekt um zwei Dinge, dass der Caudex wächst, das ist ja das Schöne für viele. Ja? Und die Triebe, die können sich natürlich so ein bisschen einhalten. Aber das ist natürlich fraglich. Und da habt ihr das Caudex geht, wenn er den
นี่ต้นไม้นี่ก็เป็นไม้ตามกระแสพี่น้อง ใบงามงามเบิ่ง ยายติ๋วก็จำชื่อมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ คือยายติ๋วก็สิบ่ได้บอกชื่อเด้อพี่น้อง คนก็หลายหลายพี่น้อง ลำต้นกานเด้พี่น้องเห็นบ่ ลำต้นเพิ่นกาน งาม นี่ลำต้นเขาจะเป็นลายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ใบงามขนาดเลยพี่น้อง
เป็นด่าง งามนี่ซุมนี้เบิ่ง น่ารักแน่ซุมนี้
ใบงามงามพี่น้อง พี่น้อง รู้บ่ว่ากระถางนี้เท่าใด55 ออยโร2,000กระถางละ2,000พี่น้อง นี่ก็2,000พี่น้อง งามงามพี่น้อง อันนี้ยายติ๋วนำหาแต่ว่ายายติ๋วอยากนำหาใบด่างผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ